ผมมีกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ มันน่าจะเป็นกระดาษไวนิลนะ ผมสั่งมาจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์เว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีลายสวยนะครับ มันเป็นแบบ pattern seamless เลยนะครับ เอ่อ ผมก็เลยซื้อมา ผมเห็นละ รวมส่งแล้วของผม แปดสิบสาม บาทนะครับ เอามาลองดูถ่ายเป็น background กัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะว่าภาพมันจะได้มาแบบไหนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ วันนี้เกิดรายการใหม่ขึ้นมาในช่องเรานะครับ นั่นก็คือ วัตถุดิบ ส่งขายภาพประจำวัน อี พี หนึ่ง นั่นเองนะครับ หวังว่าชื่อคงไม่ยาวไปเนาะ คิดไม่ออกแล้วนะครับ ก็คือว่าเนื้อหาคอนเทนต์เนี่ยจะเกี่ยวกับว่ากิจวัตรประจำวันในการส่งภาพขายของผมว่าเฮ้ยวันนี้ผมมีรูปอะไรส่งเข้าไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งรูปวันนี้เริ่ม อี พี แรกนะ รูปที่มีก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยจากเมื่อกี้จุดเด่นของ อี พี นี้ก็คือว่าเป็นรูป ป้ายเป็นกระดาษไวนิลที่มีลวดลายคล้ายๆแบบลวดลายสแตนเลสนะลวดลายมันแบบ เป็น pattern นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่ถ่ายนี่คงไม่ไม่ต้องถ่ายให้ดูนะครับ ก็แค่ตั้งกล้องถ่ายไปเลยสำหรับใครที่ถ่ายมือถือก็อาจจะ ใช้ที่สว่างหน่อยกันสั่นมือสั่นอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าชัตเตอร์ของมือถือเนี่ยน่าจะคุณภาพไม่เท่ากับชัตเตอร์ของกล้องเลนส์นะครับ ผมเองก็ใช้ใช้กล้องเลนส์ถ่ายนะ แต่ว่าใช้กล้องอะไรถ่ายก็ได้นะครับ ผมถ่ายมาหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพ ต้นฉบับก่อน ผมถ่ายมา ไอกระดาษไวนิลเนี่ยผมถ่ายมาประมาณ สามสี่ ช็อตนะครับ ช็อตแรกคือ ถ่ายแบบแสงปกติทั่วไปนะครับ สว่างทั่วไปแล้วก็เอาแฟลชมือถือเนี่ยส่องให้มันไล่ระดับสีนะ มันก็สว่างจ้าอย่างเห็นอย่างที่เห็นรูปนี้นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค ผมก็เลยปัดตกไปรูปนี้ไม่ไม่ส่งนะครับ รูปที่สองเป็น ผมปิดไฟ อันนี้ปิดไฟแล้วก็ให้แสงจากผ้าม่าน ซึ่งผ้าม่านผมออกสีน้ำตาลแดงๆนะครับ ภาพที่ได้มาก็จะประมาณนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน มันเฮยเฮยยังไงไม่รู้นะ ในความคิดก็เลยไม่อยากส่ง เป็นภาพที่ขัดใจอีกแบบนึง แล้วก็มันจะมีแบบยับด้วย แบบยับ อันนี้นะครับชัด แล้วก็ยับ คือผ้ากระดาษเนี่ยครับ มันแน่นอนว่ามันม้วนมาบางทีมันเป็นรอยยับอะไรเงี้ย ผมทำไม่เป็น ให้มันดู ให้มันดูเรียบ ใครเก่งทำให้มันดูเรียบก็ทำได้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะออกมาดูดีกว่าผมนะครับ แล้วก็มีรูปหนึ่งที่ถ่ายมารูปนี้ผมปิดไฟนะ ปิดไฟแต่ว่าใช้แสงของไฟไลท์เนี่ยส่องเข้าไปในภาพนิดหนึ่ง เอ้ย มันดูดี มันดูโอเค แต่ว่ารูปนี้ผมถ่ายแล้วรู้สึกว่ามัน เบลอไปนิดนึง มันเบลอมือผมสั่นไปนิดนึง ผมก็เลยทำเบลอนิดนึง มันก็เลยกลายเป็นภาพนี้ครับ อันนี้คือภาพเสร็จสรรพที่จะส่งนะครับ นี่นะครับ ก็รู้สึกว่าทำให้ อันเนี้ยผมใช้เบลอนิดนึง แล้วก็ใช้แบบว่า ทำขอบมืดๆนิดนึงนะ อ่า ก็รู้สึกว่าถูกใจภาพนี้ก็ส่งไปหนึ่งภาพนะครับ ภาพต่อมา เป็น อันนี้เป็นภาพเดียวกัน เป็นภาพ อันนี้เป็นภาพเบลอนะครับ เป็นภาพแนวเบลอ ก็คือ ตอนแรกเนี่ยเป็นภาพ เป็นภาพที่เห็นเมื่อกี้ แต่ภาพนี้เนี่ยเพิ่ม ความสว่างของแสงขึ้นไปหน่อยนะครับ แล้วก็มันเป็นรอยยับก็คือเป็นภาพจากไวนิลนั่นแหละนะครับ แต่ผมเบลอให้สนิทเลยนะครับ อย่างที่เห็นก็มีรอยนิดหน่อยนะครับ เผื่อมันจะเป็นอะไรไอเดียใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เติม brush ลงไปที่ขวาบนนิดนึง ก็ส่งไปเป็น background blur ทั่วไปของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะ ภาพต่อมาจะเป็นแผ่น แผ่นรอง รองเท้าของเราอะแผ่นรองเท้าในรถอะแผ่นยาง เออ นะ คิดคำไม่ออก <laughs> แผ่นยางนะครับ ผมเนี่ยได้แบบมันสกปรกนะ แล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะเอามาวาง เอามาตากนะครับ เอามา เอามาล้าง เอามาซักนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ มันก็มีทั้งแบบชัดนะครับ แล้วก็ลองถ่ายหลายมุมดู นี่นะครับ มีแบบชัด สักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ครับ มีลวดลายก็เออ น่าสนใจนะ มีแบบชัด มีแบบถ่ายสกปรกมา มีแบบ หลากหลายมุม แล้วก็มีแบบเบลอนะครับ ก็ลองส่งดูทุกรูปแบบนะครับ ก็ประมาณ สี่ สาม สี่ รูปนะ ที่จะส่งแนวนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้นะครับ ขอโทษด้วยที่ยังไม่ได้ทำให้ดู อ่า ภาพผักนะครับ ผมเนี่ยลงทุน ลงทุนปลูกผักเองเลยนะครับ แล้วก็จะเอามาถ่ายส่งขาย ถ่ายภาพส่งขายด้วย แล้วก็กะว่าจะถ่าย อ่า กะว่าจะปลูกขายด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นต้นกล้าอยู่นะครับ ถ้าใครเห็นก็เป็นต้นกล้านะครับ ซึ่ง ภาพนี้ผมตั้งใจถ่ายไม่ชัด เพราะว่าผมจะเอามาทำเป็น wooden table แต่ผมก็ลืมไปว่า wooden table มันหายหมดแล้ว ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะว่า มันเป็น โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่นะครับ พี ซี ผมเสียแล้ว เพราะว่าไฟล์อยู่ข้างในหมดเลยนะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยน wooden table เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงตรงเนี้ยผมไม่ได้ทำให้ดูก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดมันขายได้ขึ้นมา แล้วก็ผมจะเอาให้ดูว่าผมทำไปรูปแบบไหนนะครับ ก็จะมีสองภาพ ภาพนี้ก็ส่งแบบนี้ไปด้วย ส่งแบบชัดไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ส่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ภาพอ่านี่นะครับที่ เป็นผักที่เริ่มโตแล้วก็เริ่มอีกไม่นานก็จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ เป็นผักกาดอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็ส่งไปแบบนี้เลย ส่งไปแบบสีธรรมชาติอย่างนี้เลย มีหยดน้ำด้วยนะ ผมก็ใช้บัวรดน้ำ รดน้ำก็มีหยดน้ำเกาะตามใบนะครับ นี่นะครับ ก็คิดว่าจะส่งหมดนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ หลายคนอาจจะสังเกตว่า ผมเนี่ยก็ ทำเหมือน skill การแต่งภาพหรืออะไรต่างๆที่ผมพยายามย้ำตลอดว่าผมก็มีไม่ได้เยอะกว่าทุกคนนะครับ ผมก็มีเท่านี้แต่ว่า สิ่งสำคัญคืออยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าเขาต้องการภาพแบบไหนมันอย่าไปคิดแทนครับว่าภาพนี้มันขายไม่ได้ เพียงแต่ว่าบางภาพที่ผมตัดออกเนี่ยผมแค่รู้สึกว่าอยากเลือกภาพที่ถูกใจตัวเองที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ก็ดีที่สุดในสายตาเราอะเออประมาณนั้น รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่การ เออเฮ้ยส่งส่งไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าชอบอันไหนเขาก็เลือกเอง ขอคัดนิดนึงก็ยังดีนะครับ มันบางทีเราได้ภาพที่ถูกใจเรา มันก็มีความชื่นใจในตัวเราเองเนาะ ในส่วนเรื่องของขายได้ไม่ได้เยอะน้อยเนี่ยก็ช่างมันนะครับ ก็ค่อยว่ากันอันนั้นก็เป็นไปตามการตลาดนะครับ อ่าแล้วก็เป็นภาพนี้ ภาพนี้ผมชอบมาก ทั้งทั้งที่มันก็ไม่ได้ดูมีอะไรเลยนะ แต่ผมก็คิดว่าจะส่งไปผมชอบ มันดูสดชื่นดี มันดู fresh นะฮะ อ่า มันก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะส่งเพิ่มไป จริงๆมี texture อีกหลายภาพ เพียงแต่ว่า texture เหล่านั้นเนี่ย ผมแค่รู้สึกว่ามันจำเจ มันซ้ำๆนะ จริงๆแล้วไอ้ความจำเจ ความซ้ำๆเนี่ยมันมันจะมีอยู่ทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ช่วงนี้แค่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามันภาพในนี้เยอะเกิน เราก็จะไม่ส่งก่อนนะ เรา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 จะหาแนวที่มันค่อนข้างจะแปลกจริงๆ หรือมัน ถ้าเป็นแนวเดิมๆซ้ำๆจริงๆเนี่ยมันต้องโดดเด่นนะครับ เอ่ออะไรประมาณนั้น นี่คือพอได้คอมมานี่หลังจากเนี้ยผมกลับมาส่งเยอะเนี่ยส่งวันนึงเกือบสิบภาพอย่างนี้นะครับใครที่ยังบ่นว่าขายไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยดีก็ ส่งภาพเยอะๆแล้วก็เน้นคุณภาพเน้นการตลาดนะครับอันนี้ผมบอกคนอื่นได้แต่ตัวผมเองก็ ด้วยความที่เราตอนนี้มันเป็น งานขายภาพเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นงานอดิเรกไปแล้วนะครับ ผมไปจับ ต้องพูดตรงๆว่าไปจับธุรกิจอย่างอื่นที่มันอาจจะได้รายได้เยอะกว่าแต่ผมไม่ทิ้งแน่นอนผมรู้สึกว่าโอ้โหเงินพันสองพันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรายได้ก็ถือว่าเป็นอุ้ยมันก็ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำมันรถอะไรได้หมดเลยนะยิ่งยุคเศรษฐกิจอย่างนี้เราอย่าเพิ่งดูถูกดูถูกเงินน้อยนะครับแล้วเราจะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราจะไปทำอะไรใช่ไหมงานก็หายากนะครับเพราะฉะนั้น ขยันส่งครับ ขยันส่ง มันแน่นอนว่าคนพยายามมากกว่าย่อมได้เยอะกว่านะครับ นี่ก็เป็นรูปทั้งหมดทั้งปวงที่ผมจะส่งนะครับ แน่นอนว่ามีแพมีภาพ background blur เข้ามาอีกแล้ว เพราะผมไม่ทิ้งอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่ามันขายดีเราจะไปทิ้งได้ยังไงนะครับ แล้วก็ไอ้ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเป็น เป็นลวดลาย pattern นะครับ ลวดลาย pattern ของ ของยางนะ ผ้ายางที่วางวางรองรองเท้าเราในรถนะครับ แล้วก็ wooden table wooden table รูปนี้ต้องออกมาสวยแน่นอน เอาเป็นว่าเราจะเจอกันอีกทีนึงกับภาพ wooden table คือตอนที่มันขายได้แล้ว อ่า ประมาณนั้นนะครับ ส่วนภาพผักนี่คือ มุมมองอะไรมันไม่ได้สวยนะทุกคน แต่มันรู้สึกมันดูแล้วมันชื่นใจ มันอยากจะส่งอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากครับ ส่ง คือ อยากส่งก็ส่งครับ ชอบก็ส่ง แล้วก็ภาพที่เป็นกระดาษไวนิลเนี่ย ผมรู้สึกดีใจที่ผมซื้อมันมา เพราะว่า มันลวดลายด้วยด้วยลวดลวดลายมันเองเนี่ยมันดูแบบ เออมันดูแบบสวยอยู่แล้วอ่ะ มันดูแบบเออน่าสนใจอยู่แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าชอบอะไรแบบนี้แบบ เพราะว่าจริงๆแล้วภาพอย่างเงี้ย เนี่ยลวดลายแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเราจะทำเองเนี่ยอย่างเงี้ย ถามว่าได้ไหม มันก็ได้ อืมนี่กลิ่นไวนิลจริงๆด้วย มันก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากสำหรับคนที่ไม่มีทักษะทางด้าน โปรแกรม ทรี ดี โปรแกรม สาม ดี สามมิติอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าสายนั้นเนี่ย ถ้าเขาออกแบบวาดอย่างเงี้ยได้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ เราก็เลยต้อง ถ้าสายถ่ายภาพอย่างเรา skill ไม่ถึงเราก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ เราก็หาไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็หาซื้อวัตถุดิบที่มัน โอ้โห ไม่กี่บาท ไม่เกินร้อยเนี่ยผมซื้อได้นะครับ เพื่อจะเอามาในงานขายภาพ ใครจะไปรู้ครับว่าบางวัสดุบางชิ้นเนี่ย มันอาจจะทำเงินให้เราได้ตั้งมากมายนะครับ นี่ก็คือหลักวิธีคิดของผม ผมไม่เสียดายเลยเนี่ย แปดสิบสาม บาทอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆผมแค่รู้สึกว่า อ่ะ เป็นไง แล้วยังไง ขายได้ไม่ได้ คุณก็สามารถเอา background เนี่ย ไปทำในแบบว่า present งานนะสำหรับวัยรุ่นนะฮะ วัยกำลังเรียนเนี่ย ใช่ไหม บางทีเราเบื่อ background Photoshop เอ้ยไม่ใช่ background PowerPoint อย่างเงี้ย แบบ background ที่เขาแถมมาให้อย่างเงี้ย เราก็เออใช้แบบนี้ไป นี่แหละ ไม่เสียหาย ไม่กี่บาท แล้วก็ใครจะไปรู้อย่างที่บอกไป เผื่อมันจะขายได้ดีก็ได้นะฮะ ประมาณนั้น โอเคครับ วันนี้ก็หลังๆเนี่ย ผมอาจจะใช้แนวพูดมากขึ้น เพราะโปรแกรมผมเนี่ย เวลาอัดจอไปด้วย พอเอาไปตัดต่อเนี่ย ภาพมันปากมันจะไม่ตรงเสียงคลิปเสียงกับภาพมันจะไปไม่ตรงกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาพูดอย่างนี้ให้สรุปอย่างนี้ให้ อาจจะใช้เวลาสักต่อคลิป สิบ นาทีพยายามทำให้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ